ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชุดที่ 8 กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านสะกดคำตาม Krufa กันเลยค่ะ อโอดออด อโอบออบ ออัวนออวนไม้โทอ้วน ออดอออด ออยออยไม้โทอ้อย ออะดออัด ออาอายออุยุ อายุ ออุมออุมไม้โทอุ้ม อเอวอเอว อเอียมอเอียมไม้เอกเอี่ยม อไอไอไม้โทไอ้ กรออะกระ ดออานอดาน ดออำดำ กระดานดำ กรออะกระ ดอโอดอโดด ยออางอยาง กระโดดยาง กรออะกระ ตออิกอติก นออำนำไม้โทน้ำ กระติกน้ำ กรออะกระ ปออุกอปุก ออมออม สออินอสิน กระปุกออมสิน กออกอ ผอไอไผไม้เอกไผ่ กอไผ่ กอนอกรไม้โทก้อน หออินอหิน ก้อนหิน กออะกะ หอลออำหลำไม้เอกหล่ำ ปอลออีปลี กะหล่ำปลี กออะบอกับ ขออาวอขาวไม้โทข้าว กับข้าว กออางอกาง กอเองอเกง ขออาขา ยออาวอยาว กางเกงขายาว กออางอกาง กอเองอเกง ขออาขา สออะนอสันไม้โทสั้น กางเกงขาสั้น กออางอกาง กอเองอเกง นอไอใน กางเกงใน กออากา ชออาดอชาด กาชาด กออายอกาย บออบอ รออิริ หออารอหาร กายบริหาร กออิงอกิงไม้เอกกิ่ง มอไอไมไม้โทไม้ กิ่งไม้ กอแองอแกง จออือดอจืด แกงจืด กอแองอแกง ผอเอะดอเผ็ด แกงเผ็ด กอแองอแกง สอโอะมอสมไม้โทส้ม แกงส้ม กอแอวอแกวไม้โทแก้ว นออำนำไม้โทน้ำ แก้วน้ำ ขออขอไม้โทข้อ ตออตอไม้เอกต่อ ข้อต่อ เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สวัสดีค่ะ